Number 8, Number 10, Zlatan Ibrahimovic.
และนี่คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วันนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้นี่มีโอกาสลุ้นประตูทันที
กรอส
เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
มาทิช
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ เป็นลูกเตะมุมครับและควรมาต้าจะเป็นคนไปเตะ
คริส สมอลลิง
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ ลูกนี้เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับคุณอดิศรครับ นี่ครับเวลาได้ลูกเซตพีซนะครับเชื่อว่าโค้ชก็คงจะกำชับลูกทีมมาเป็นอย่างดีแล้วครับว่าต้องพยายามไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยครับและเขาก็คงจะพอใจกับลูกทีมมามากๆ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายออกนำไปแล้วครับอย่างที่หลายๆคนคาดคิดไว้จริงๆ อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ เอาละครับโรเมลูลูกากูครับกระชากหนีตัวประกบไปแล้วครับ
ควนมาต้า รอส สลาตัน อิบราฮิโมวิช
นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
ควนมาต้า
โอ้เข้าสกัดได้เยี่ยมนะครับแต่ถึงอะไรก็ยังเสียเป็นลูกเตะมุมไปครับ
สลาตัน อิบราฮิโมวิช
ผู้รักษาประตูจะเป็นคนแต่เปิดเกมขึ้นไปครับ เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ แมนยูไนเต็ดยังคงเป็นฝ่ายได้บุกต่อนะครับพวกเขาได้ทุ่มจังหวะนี้
ควนมาต้า ยัง รอส
เอาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ เป็นลูกเตะมุมครับและควรมาต้าจะเป็นคนไปเตะ
3 minutes of added time.
อันโตนิโอ วาเลนเซีย สมอลลิง
และเขาก็ยิงเลยครับโอ้ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับหมดเวลาในครึ่งแรกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานในครึ่งแรกได้โดดเด่นมาแล้วนะครับต้องดูว่าครึ่งหลังพวกเขาจะยังเล่นได้ดีต่อเนื่องอีกหรือเปล่า
ลูกากู
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ เป็นลูกเตะมุมครับและควรมาต้าจะเป็นคนไปเตะ
เจสซี่ ลินการ์ด
ลูกนี้เขาพุ่งปัดบอลไปโดนเสาครับ และตอนนี้พวกเขานำห่างออกไปแล้วด้วยนะครับมาถึงตรงนี้น่าจะตัดสินผลแพ้ชนะกันได้แล้วล่ะครับ
Substitution going on now is number 16.
ครับและกำลังจะเปลี่ยนตัว2คนพร้อมกันเลยครับ
ลายาน่า
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
มาทิช
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
ลูกากู
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ทีมปีศาจแดงบุกอยู่ตลอดเวลาครับและการที่พวกเขามาได้อีกหนึ่งประตูน่าจะรับประกันชัยชนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ
ครับก็ได้ประตูสำคัญแบบนี้ชนะแน่นอนครับ ยิงได้ทรงพลังจริงๆครับลูกนี้คมกริบครับ มีความแม่นยำจริงๆครับเรียดเข้ามุมประตูเลย
ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ พยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ ตอนนี้เราพยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับเอาครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
เจสซี่ ลินการ์ด
ทำได้เยี่ยมครับและก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ เอาละครับเขา จะเตะเปิดเกมขึ้นมาใหม่แล้ว
Substitution taking place.
ครับ
Going on the field is number 24.
เอาละครับตอนนี้จะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ ตัวสำรองกำลังจะถูกส่งลงไปแล้ว
พ็อกบา เจสซี่ ลินการ์ด
น่าจะได้เลยครับลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เอาละครับนี่เป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้แล้วนะครับเป็นเกมที่สวยหรูของเขาอย่างแท้จริง ตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับและก็ไม่แน่ครับนี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้ นี่ครับเขาโชว์เทคนิคที่ยอดเยี่ยมครับ
ลายาน่า อันโตนิโอ วาเลนเซีย
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ แล้วก็มงหนุนขึ้นหน้าไปครับ
The fourth official has indicated at least 4 minutes of added time.
พ็อกบา
That's 4 minutes.
ลูกากู
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับและผู้รักษาประตูครับเซฟได้เยี่ยมครับ
Yo, 막을 수 없어. 골이 계속 들어가네 yeah. 신발에 묻은 흙을 깨끗이 난 닦아내 하나.